สวัสดีครับ พบกับไทยวูดอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พาท่านชมบานประตูไม้สักสวยๆกันอีกนะครับ บานประตูไม้สักที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นการแกะสลักลวดลายเสริมมงคลต่างๆนะครับ ซึ่ง แบบที่ท่านเห็นอยู่นี้ ได้รับความนิยมจากลูกค้ามากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในแต่ละชุดจะมีการแกะสลักลวดลาย และรายละเอียดต่างๆ ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เพื่อให้ท่านลูกค้าได้เลือกตามความชอบและความต้องการ มีทั้งแบบกรอบลายไทย กรอบลายจีน หงส์และมังกรรูปแบบต่างๆ ด้านล่างนะครับก็จะมีการแกะสลักที่แตกต่างกันออกไปนะครับ บางชุดก็จะเป็นปลาเงินปลาทอง เป็นเรือสำเภา บางชุดก็จะเป็น ปลาเงินปลาทองและฟักเงินฟักทองนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้เลือก ตามความชอบ และสไตล์ของแต่ละท่านนะครับ ชุดที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นการ แกะกรอบแบบลายประแจจีนนะครับ ชุดนี้จะเป็นการแกะกรอบแบบลายไทย และรูปแบบของตัวมังกรซึ่งแตกต่างกันออกไปในแต่ละชุดนะครับ ชุดนี้จะเป็นเรือสำเภาจีนอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีการแกะสลักหงส์ อยู่ฝั่งด้านขวามือ มังกรอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมของทั้งสามชุดนะครับ ที่เราได้ จัดทำไว้เพื่อ ให้ลูกค้าได้เลือกสรรนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ